เขาจะอ้าแล้วลิ้นจะยาว ยาวแล้วเกล็ดขดแค่3เปาะเขาจะขด เป็นวง3เปาะแล้วปล่อยยาวสุดถ้ำยาวแล้วเกล็ดจะเป็นเพชรเป็นพลอยเป็นนิลตรงนี้จะเป็นต่างนะตาเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ละเปาะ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 มีแต่ของมีค่า ทำไม งูพูดได้ งูที่ไหน นี่แหละพ่อพญานาค พี่ชายเธอไง ไม่ใช่แล้วฉันเป็นมนุษย์ฉันไม่บังอาจถึงขนาดมา
ที่ป้า ไปเมืองบาดาลนะป้าไปแบบไหนคะ
ฟังจะเล่าให้ฟัง แต่ก็อย่าเชื่อมากเพราะสิ่งนี้คือเราเห็นด้วยตัวเราแต่ว่าไม่สามารถที่จะยืนยันหรือถ่ายภาพให้ดูได้เพราะมันเป็นเรื่องที่เรา แบบที่มันเป็นเรื่องที่เรารู้เฉพาะตัวเองใช่ไหมแต่ถ้าอยากทราบเราก็จะเล่าให้ฟังคือวันหนึ่งฉันนั่งสมาธิ วันนั้นทำไมมันอยากนั่งสมาธิ ไม่อยากกินข้าวก็เลย เอาอาบน้ำเสร็จชำระร่างกายเสร็จไปกราบพระพุทธแล้วก็นั่งสักพักหนึ่งประมาณ20 นาทีก็เห็นผู้หญิงกับผู้ชายมานุ่งโจงกระเบนผู้ชายใส่ชุดขาวแล้วเอาผ้าพันผ้าขาวพันให้มัน พันแล้วมันลุ่มล่ามลงมาอย่างเงี้ยที่จะเหวี่ยงมาอย่างเงี้ยแล้วมันลงมาอย่างเงี้ยทีนี้ เขาโจงกระเบนแต่ แฟนเขาไม่โจงกระเบน แต่เขาก็จะนุ่งผ้าเหมือนผ้าเก่าผ้าที่เหมือนโบราณนุ่งน่ะที่ เขาก็จะใส่เหมือนมันจะเป็น เขาจะนุ่งแค่นี้นะ เนี่ย
แค่ครึ่งข้อ
ค่ะเขาจะนุ่งแค่นี้ทีนี้ผ้ามันจะเป็นผ้าย้อมมะเกลือเหมือนก่อนเนี่ยที่เขาย้อมต้นไม้น่ะมันไม่ย้อมเหมือนเรานะทีนี้เขาก็นุ่งเขาก็บอกว่า น้องหญิง ให้ องค์พี่ให้มารับฉันไปไหนมันถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องลงไปทำงานหนึ่งเธอจะต้องไปกับเราหนึ่งราตรีน้องลูกหญิงลุกขึ้นมาสิ หญิงไม่ไปไม่ได้เหรอ เธอถึงเวลาเธอต้องจะกลับลงไปเช็ดถาดทองคำแล้วมันถึงเวลา เธอต้องลงไปทำงานของเธอแล้วมันถึงวันที่เธอต้องทำงานถึงต้องรับหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ ไอ้องค์พี่ให้มารับน้องหญิง ลงไปกับเรานะ เขาก็เชิญเพราะนี้ผ้าสบายที่ผู้หญิงคนนั้น พาดบ่าเขาก็วางลงปุ๊บเขาก็เป็นผ้าสบายนะเป็นผ้าสบายธรรมดาไม่มีเพชรไม่มีพลอยไม่เงาไม่ใช่ผ้าไหมนะเป็นผ้าสบายธรรมดาเรานี่แหละเขาก็วางปุ๊บ พอวางปุ๊บเขาแฟนเขาก็ขึ้นนั่งตรงนี้แล้วก็ อีกคนหนึ่งนั่งตรงนี้ผู้หญิงนั่งตรงนี้เขาก็ให้ฉันเข้าไปนั่งกลางเสร็จก็คนนั่งแบบนี้เนาะฉันก็นั่งแบบนี้ถึงขาจะไม่ดีก็จะนั่งแบบนี้ตลอดทีนี้ พอนั่งไปเรานี่แหละ มันก็ลอยขึ้นแต่ว่าลอยไม่ลอยขึ้นสูงมากแค่พ้นปลายไม้ไม่ให้เรากลัวเธอกลัวไหมไม่ เธอเป็นยังไงมีรู้สึกยังไงไม่กลัวหนึ่งราตรีหมายความว่าไง เพราะฉันเป็นมนุษย์ เดี๋ยวเธอก็รู้เอง เธอไปกับเราพอไปถึงแม่น้ำตัวหนึ่งมันก็ลอยไปบนใบต้นไม้อย่างนี้แหละแต่มันเป็นเรือเหมือนเราขี่พายเรือนี่แหละ
เรือสุพรรณหงส์นะคะป้าดี
จ้า ไม่รู้แต่มันเป็นเรือผ้านั้นเป็นเรือฉันก็นั่งกลางก็นั่งอย่างนี้นั่งบนเรือนี่ก็นั่งหันหน้าไปอย่างนี้ทิ้งเขาก็ไปถึงน้ำปุ๊บเรือนะมันก็จะค่อยๆหมุนลงแต่ไม่เปียกน้ำนะค่อยๆหมุนลงไปในน้ำช้าๆช้าๆพอหมุนไปถึงปากถ้ำมันจะเป็นถ้ำหินนี่แหละเป็นอย่างนี้แหละอย่างนี้เลยแต่มันเป็นถ้ำชะโงกอย่างนี้แล้วน้ำมันตัดฉากปุ๊บลงมาเหมือนเราไปเที่ยวห้างแล้วตู้ปาดตัดฉากแต่เราเอามือจิ้ม
อ๋อ
ปลาก็ว่ายแก้มว่ายไปว่ายมาทีนี้เรือไปถึงปุ๊บมากะ ฟุบเข้าไปอย่างนี้เลยออกจากน้ำไปจอดตรงอย่างเงี้ยพื้นอย่างนี้เป็นพื้นหินดำๆอย่างนี้เลยก็จอดปุ๊บ มันก็กลายเป็นผ้าทันทีไม่เป็นเรือมันก็กลายเป็นผ้าเขาก็บอกน้องหญิง พระองค์ท่านน้องหญิงมาถึงแล้ว พอเงียไปดูเอา เธอมาถึงแล้วหรือเอ้า ทำไม งูพูดได้ งูที่ไหน นี่แหละพ่อพญานาค พี่ชายเธอไง ไม่ใช่แล้วฉันเป็นมนุษย์ฉันไม่บังอาจถึงขนาดนั้นน้องหญิง ขยับเข้ามาใกล้ๆเธอเดินเข้ามาใกล้ๆเราสิทีนี้ผู้หญิงที่ไปรับเขาก็บอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายไปรับเธอเดินเข้าไปหาพระองค์ท่าน น้องหญิงมาถึงแล้วพระองค์ท่าน ทีนี้เขาก็ก้มลงกราบ แต่พูดไม่งับปากเขาจะอ้าอ้าแล้วลิ้นจะยาว ยาวแล้วเก็บขดแค่สามเปาะเขาจะขด เป็นวงสามเปาะแล้วปล่อยยาวสุดถ้ำยาวแล้วเกล็ด จะเป็นเพชรเป็นพลอยเป็นนิลตรงนี้จะเป็นต่างนะตาเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ละเปาะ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 มีแต่ของมีค่า แล้วเธอลงมาหน้าที่ของเธอเขาก็เอาใส่ถาดธรรมดาเรานี่แหละเป็นน้ำมัน แล้วถาดทองคำก็ไม่ใหญ่มากประมาณนี้จะมีอยู่3กองแล้วเต็มละ2และกองถัดไปจะไม่เต็มห่างจากพระองค์ท่านองค์ที่มาบวชเมืองมนุษย์ จะห่างจากตรงที่ขดอยู่จากลิ้นที่แลบลงจะประมาณโต๊ะเก้าอี้นี่แหละและเรียงเป็น แถวไปแต่ว่ายังไม่เต็ม แล้วท่านก็บอกว่า พอจะนั่งเช็ดถาดก็จะมีพระที่เทศได้แต่ว่าไม่ได้นั่งติดพื้นจะลอยอยู่ น้องหญิงเมื่อเธอเดินทางมาถึงหน้าที่ของเธอคือเช็ดถาดทองคำ ถึงเวลาเธอจะต้องเช็ดแล้ว ก็จะให้ทำอย่างไงพระองค์ท่านดิฉันไม่ทราบที่จะทำเธอก็อีกผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะเตรียมถาดมาให้เราแล้วน้ำหอมเตรียมภาชนะที่จะเช็ดแต่ถาดเราธรรมดาถาดมนุษย์เลยก็จะผ้ามีผ้าแล้วมีน้ำมันหอมเหมือนจะเหมือนน้ำมันมะพร้าวก็ไม่ใช่จะเช็ดปุ๊บถาดนี่จะเอี่ยมเลยเช็ดทีละใบละใบละใบละวางจนไปถึงกองที่สองและกองที่สามเช็ดเสร็จ พระก็จะเทศให้ฟังแล้วก็จะได้ฟังธรรมหนึ่งกันแต่ละออกจากร่างแต่ละทีจะได้ฟังเทศพระจะลอยตามเทศให้ฟังหนึ่งกัน ก็จะอยู่ห่างๆอย่างนี้ก็ท่านก็จะให้เทศพอเทศถาเสร็จท่านก็จะบอกว่าศาสนาพุทธจะหมด จะเป็นศาสนาพระศรีอริยเมตไตร พญานาคพระองค์นี้จะเปลี่ยนจากอีกองค์หนึ่ง มาขดแทน แล้วรางวัลที่เธออยากได้คืออะไร จะถอดเกศให้ เธอใช้ตลอดชีวิตไม่หมด จะให้เธอไปสองเกศเธอจะร่ำรวยมหาศาลสิ่งที่เธออยากได้อะไรในความลำบากมากไหมน้องหญิง ลำบากฉันไม่กลัวแต่ฉันอยากได้สติปัญญาและจำชาติได้เหมือนเดิมและเธออยากได้อะไรฉันอยากได้แค่พร9ประการ ขอให้จำชาติได้เหมือนเดิมขอให้เรียนรู้สมุนไพรขอให้ฉันเรียนไม่มีพระครูบาอาจารย์ก็ได้ฉันนึกอยากได้อะไรก็ขอให้ฉันได้สมความปรารถนาอย่างที่ฉันอยากได้ ไม่รวยแต่ขอไม่จนไม่จนแต่ขอให้มีกินขอให้ฉันมีสติมีปัญญามีสมองที่ฉันนึกได้อยากทำอะไรให้ฉันทำได้ด้วยตัวเองไม่ต้องการเป็นลูกศิษย์ใคร ขอศึกษาด้วยตัวฉันเองให้สำเร็จด้วยตัวเอง พรนี้ฉันขอแต่เกตไม่รับ ไม่รับเกต ฉันก็บอกแค่ให้ฉันได้กินให้ขาฉันหาย ให้ฉันพ้นให้ฉันเรียนได้ ให้ศึกษาสมุนไพรเป็นผลสำเร็จให้ฉันรู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้ ให้ฉันได้ศึกษาขอได้ศึกษาเล่าเรียนและจำชาติได้ทุกชาติไป อย่าไม่ขออะไรทั้งนั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำ
ครับพอรับไม่รับเกณฑ์แล้วยังไงป้า
ค่ะพอฉันไม่รับเกศพระองค์ท่าน ท่านก็บอกว่าถ้าเธอไม่รับเกศเธออยากได้พรเธอเช็ดเกศ ให้เช็ดเกศแล้วจะมีน้ำมันมาอีกแล้วเช็ดเกศฉันจะเช็ดเกศ ทีนี้ท่านขดสูงเนาะท่านขดสูงฉันก็ยืนไม่ถึง ก็ไม่รู้มันถึงได้ยังไง ท่านก็บอกว่าให้ท่องนะโมสามจบ และตั้งจิตอธิษฐาน หากว่าจะจำชาติได้อีก หรือว่าจะเรียนจบ จะเรียนด้วยตัวเอง รู้ด้วยตัวเองทุกอย่าง ไม่เป็นลูกศิษย์ใคร และก็ไม่ให้ใครสอนในสิ่งที่ฉันอยากได้ ขอให้ฉันสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้ลูกได้เป็นพระครูบาอาจารย์ ขอให้ลูกได้เรียนจบ ขอให้ลูกเป็นคนดี อย่าติดยาเสพติด อย่าทำตัวเป็นเด็กเกเรเหมือนเขา ฉันขอแค่นี้พอ ขอให้ลูกเป็นคนดี ว่าง่าย สอนง่าย ไม่เป็นคนพาล ให้รู้จักบุญคุณคนที่เลี้ยงมา ไม่ว่าจะอยู่กับใคร ก็ช่าง ขอให้ลูกฉันเชื่อฟัง ฉันก็ขอแค่นี้ ลูกฉันไม่ดื้อสักคน บอกยังไงก็ได้ ลูกคนอื่นจะเป็นเด็กซิ่งเด็กอะไร
อืม
ไม่มีฟัง แต่ฉันขอพรมาแค่นี้ ขาจะหาขาที่หาย จะไม่เป็นปกติก็ขอให้ตาหายเหมือนเดิมหายมองเห็น ให้แขนยกได้ทำงานได้ ถึงจะไม่เหมือนเดิม แต่ก็ขอให้เดินได้ด้วยตัวเอง เวลาฉันอยากไปหาสมุนไพรขอให้พระองค์ท่านคุ้มครอง ทุกพื้นที่ทุกย่างก้าวที่ฉันเดิน อย่าได้มีอันตราย อย่าได้มีอุปสรรค อย่าได้มีสิ่งทูตผีปีศาจอย่าได้มี งู อย่าได้มีอะไรสัตว์ ช้างเสือมาทำลายชีวิตฉันหากถ้าฉันเดินป่าอยากอยู่คนเดียว ก็ให้ฉันอยู่คนเดียวไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้น พรนี้ฉันขอ ถ้าเมื่อไหร่ฉันเข้าป่าเก็บสมุนไพร ฉันบอกว่าวันนี้หงุดหงิดอยากอยู่คนเดียว ก็จะไม่มีใครไปยุ่งฉันเลย ใครมาก็เดินหนีเขาก็เห็นชะโงกดูยายดีเขาก็หนี
อืม
ฉันก็จะขุดอยู่คนเดียว ท่านจะเชิญยาลงแค่ ไปถึง4 โมงเช้าเชิญยาลงแค่ วันนี้น้องหญิงจะกลับบ่ายโมง ก็กลับบ่ายโมงพอถึงบ่ายโมงปุ๊บฉันจะกลับทันทีจะไม่ผิดสัจจะ แล้วฉันก็จะบอกว่าสุขาเทวดาน้องหญิงเหนื่อยให้ไปส่งที่ พ้นขีดอันตราย พอถ้าพ้นขีดอันตรายเมื่อไหร่จะเข้าบ้านคนฉันก็จะบอกว่าลูกสุขาเทวดาที่มาส่งแม่หมอ กลับบ้านนะลูกพ่อแม่จะคอยส่งแม่แค่นี้แม่กลับได้แล้ว แต่ถ้าส่งเขากลับต้องรีบจับ คันรถไว้นะเพราะ หลังจากเขาปล่อยมือปุ๊บ รถจะดีดขึ้นเพราะรถมันหนักใช่ไหมที่เราเข็นมารถมันจะขึ้นอย่างนี้เราต้องรีบกดไว้ คือเขาจะวางมือเขาแล้วเราจะไม่มีการเหนื่อยเลยเข็นมาแล้วก็จะมา
อืม
นอกจากคนจะไปทักว่า อย่างนั้นอย่างนี้ คือถ้าคนทักฉันจะกลับบ้านทันที
ค่ะ
เลย
ป้าดีค่ะ
ฮะ
แล้วที่ป้าดีนั่งสมาธิไปถึงเมืองบาดาลเนี่ยประมาณ กี่ชั่วโมงคะ
มันไม่นานค่ะแป๊บเดียวลงไปเห็นเขาก็จะถามว่าเธอจะกินข้าวไหม
ถึงกลับมา
แต่เมืองบาดาลเขาก็จะจัดผลไม้จัดของเขาเขาก็จะทำของเขาเขาไม่มายุ่งกับเราหรอกเขาก็จะเดินไปเดินมาเขาก็จะถือถาดจัดผลไม้มีกล้วยมีหน้าทุเรียนก็มีทุเรียนหน้าเงาะมีเงาะมี ลำไยมีหน้าผลไม้อะไรก็จะมีอันนั้นแหละเพราะเขาเป็นคนขึ้นมาซื้อ
อ๋อ
แล้วเขาก็จะถามว่าน้องหญิงทานข้าวไหมถ้าเราหิวข้าวเขาก็จะมาซื้อเป็นคนมาซื้อ ตามร้านค้าผัดตะเภาผัดอะไรจะกินก๋วยเตี๋ยวจะกินอะไรเขาก็มาซื้อให้แต่ซื้อเมืองมนุษย์ซื้อข้าวมนุษย์
อ๋อ อ๋อคือข้ามนุษย์ไป
ใช่
ให้ที่เมืองบาดาล
ใช่
ค่ะ
แต่เมืองบาดาลไม่กินข้าวกินผลไม้
อืม
ค่ะจะมีกล้วยมีมะพร้าวมีทุเรียนหน้าอะไรก็มี
แล้วที่ เหมือนกัน
ผลไม้อันนั้นแหละจ้ะแต่เมืองบาดาลไม่มีต้นไม้เลยมีแต่โขดหิน
อ๋อ ค่ะ แสดงว่าที่เขาชอบขอโชคขอลาภ
ผ้าถุง จ้ะผ้าถุงจะนุ่งแค่นี้แต่เขาก็นุ่งเขาก็จะเดินไม่คุยกับเราหรอกจะคุยกับเราแค่คนที่พาไป
อืมแต่งตัวสวยไหมคะป้าดีที่ไปเห็นเนี่ย
ค่ะ ไม่มีผ้าไหมไม่มีอะไรใส่ธรรมดาหมดเลยใส่สีเดียว
สีขาว
ไม่ใส่สีดำ
ใส่สีดำ
ใส่สี ย้อมมะเกลือ
อืม
ผ้าย้อมไม้
แล้วองค์พญานาคที่ป้าดีบอกว่ามีอยู่แค่องค์เดียวใช่ไหม
องค์เดียว นอกนั้นเป็นมนุษย์หมดเลยถือศีลห้ามีลูกมีเมียมีครอบครัว แต่เขามาทำหน้าที่คือจัดเป็นถาดถวายพระเขาก็จะไม่พูดกับเราจะพูดแค่คนที่พาไป เขาก็จะเดินของเขาไปจัดถาดจัดเช็ดถาดล้างถาดล้างจานเก็บจัดผลไม้ใส่ถาดเรียงให้มันสวยมีกล้วยมีส้ม
อืม
เราเนี่ยส้มเมืองมนุษย์นี่มีเงาะมีทุเรียนมีลำไยมี ผลไม้ทั้งหมดค่ะ
แล้วข้างในนั้นอ่ะมันเป็นถ้ำหรือว่าเป็นแบบ
ถ้ำเป็นหินเหมือนนี้เลยเหมือนนี้
อ๋อหินสีดำ
ก้าหินดำๆแบบนี้เลยแต่มันเรียบเหมือนเราเทปูนแค่นั้นแหละมันก็ไม่มีขรุขระข้างบนก็เป็นเพิกหินดำสีดำแต่ไม่มีเพชรไม่มีพลอยก็เป็นถาดเราถ้วยเรานี่แหละเขาก็ใส่
ๆอืม
ค่ะถ้วยจานเรานี่แหละช้อนเรานี่แหละแต่เพียงไม่กินข้าว
อืม
มีแต่ผลไม้
แล้วที่เขาชอบขอโชคขอลาภกับองค์พญานาค
โอ้อย่าไปเชื่อเลย ไม่มีไม่เคยขึ้นมาให้ จะขึ้นมาก็เป็นมนุษย์ขึ้นมาธุระหรือมาไหว้พระแค่นั้นมาไหว้พระธุดงค์มาไหว้พระในวัดแต่เป็นมนุษย์มา
อืม
เป็นมนุษย์
ค่ะ
มีแค่องค์ขึ้นมาบวชแค่นั้นแหละที่ขดอยู่เฝ้าถาดทองคำ ลิ้นยาวสีแดงหนวดเป็นอีกแบบหนึ่งแต่มีแต่ล้วนแล้วมีแต่ของมีค่ามีแค่พระองค์ท่านแค่นั้นแหละองค์เดียว
เห็ดเงินเห็ดทองใช่ไหมคะป้าดี
เป็นหมดเป็นป้องเป็นตรงเป็นเพชรก็เป็นเพชรตรงเป็นทองคำก็เป็นทองคำตรงเป็นพลอยเป็นนิลเป็นหยกเป็นทุกอย่างที่มีค่าน่ะ ตาก็จะเป็นเหมือนนินอ่ะเหมือนทับทิมเหมือนจะดำแล้วเงามีแสงสว่างไม่มีตะวันไม่มีร้อนไม่มีน้ำก็จะไหลปลาก็จะแหวกว่ายตัวใหญ่ตัวเล็กไปเหมือนตู้กระจกอ่ะ
ท่านก็จะขดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมป้าดี
ขดอยู่ไม่ดุกดิกเลย
แล้วที่สื่อสารกับป้าดีว่าน้องหญิงน้องหญิงอย่างเงี้ยค่ะท่านเป็นคนพูดเอง
ขด ก็พูด ก็ถามเขาก็ขยับท่านพระองค์ท่านก็ขยับตาปิ๊บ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  ก็มีหงอน ขึ้นมามีหงอนตรงนี้ก็ มีหลังเป็นหยัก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 ยาวก็มีแต่เป็นป้อง คือชุดนี้เป็นเพชรอย่างนี้กับเพชรแต่ยาวไปแค่นี้
อืม
ก็เหมือนงูที่เป็นป้องเหมือนงูที่เป็นป้อง
อ๋อ
ตรงนี้เป็นทองคำก็จะเป็นทองคำไป
อ๋อเป็นช่วงๆไป
คือ จ้าเป็นช่วงอย่างนี้ต้อง
หนึ่งเม็ดนี้เป็นเพชร
จ้า
หนึ่งเม็ดต่อมานี่เป็นเงิน
ค่ะ
หนึ่งเม็ดต่อมานี่เป็นทองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ ล้วนแล้วแต่มีของมีค่าจนตลอดหาง
อืม
ตลอดหางเลย
โอ้โห
ก็จะปล่อยยาว ไป ขดแค่3ปอกแล้วหัวก็จะยกอยู่อย่างนี้
อืม
อ้าปากหน่อยๆแล้วลิ้นก็จะยาวลงมา แล้วตรงนี้จะมีหนวดมีตรงนี้จะมีหนวดออกมาเป็นแต่ล้วนแล้วแต่มีของมีค่าระยิบระยับไปหมดพระองค์ท่าน แล้วก็จะหันหน้าไปถาดทองคำ3ถาดถ้ายังเหลืออีกแค่2ใบก็จะเต็มแล้วจะลงไปเช็ด
ค่ะ ป้าดีนั่งสมาธิ แบบนี้บ่อยไหมคะที่ไปเจอแบบ
นั่งก็จะนั่งบ่อย
ที่ไปเจอท่านพญานาค
จะรับเป็นบางครั้ง วันดีๆเท่านั้นที่จะรับ
อย่างวันพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ รับ
อ๋อ
จะรับแค่วันที่ท่านเคยมารับวันไหนในแต่ละปีบางปีก็ไม่รับถ้าไม่เปื้อน บางปีก็รับ
บางปีถ้าไม่รับ ถ้าเปื้อนคืออะไรคะพอดี
คือถาดน่ะมีฝุ่นละอองติด
อ๋อ
ค่ะ
เราก็จะไปเช็ดให้
ค่ะ จะเช็ดด้วยน้ำหอม เช็ดด้วยน้ำอบ เช็ดด้วยน้ำมัน พอเราลูบไปปุ๊บจะเงาวับเลย
เดี๋ยว
แต่ไม่ใหญ่นะประมาณนี้ พอย่อมย่อมอ่ะ พอน่ารักน่ารักอ่ะ
อืม
เป็นวงกลมจะเป็นทองคำทั้งหมด จะอยู่วางอยู่นี่ก็วางกับพื้นอย่างนี้แหละไม่มีอะไรรองไม่มีผ้าไม่มีอะไรก็วางเหมือนเราวาง
ค่ะเมื่อกี้ที่เรามาถึงเนาะป้าดีบอกว่า
ค่ะ
นอนอยู่คือป้าดีมาตั้งแต่วันแรกที่เขาปฏิบัติ
วันที่9
ที่ 9
ธรรมวันที่9เนาะ
ที่ว่าเจองู
มาถึงประมาณ4 โมงเช้า
ประมาณ10 โมงเช้าแล้วในคืนนั้น
นอนคนเดียว
นอนคนเดียว
ใช่
แล้วใช่ท่านไหมที่เลื้อยมาหาป้าดี
ไม่ เป็นแค่องครักษ์ ท่านมาเยี่ยมเฉยๆ ก็เลยทักบอกว่าทีนี้พอท่านเลื้อยไปท่านก็มีเสียงผู้ชายบอกว่าน้องหญิงเธอแน่มากนะ
อืม
ไม่มีสะทกสะท้านเลย ลุกขึ้นมาคุยกับเราเฉยเลยนอนไป ไม่ทำอะไรหรอกมาดูเฉยๆแล้วก็บอกว่าแค่มาเยี่ยมเธอแค่นั้น
อืม
ก็จะไม่ทำอะไรให้หลับ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยว
ค่ะ
พระอาจารย์ให้ไปถ่ายช่วงเขาปฏิบัติธรรมนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
อ่า
stop นิดนึง
เขาตอบแบบว่า
ค่ะนี่ไม่ป่วย
เขาออกไปเฉยๆใช่ไหมคะไปเมืองบาดาลนี่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะไม่ได้ป่วยนั่งสมาธิ
อ๋อนั่งสมาธิ
ค่ะไม่ได้ป่วยค่ะหายป่วยแล้ว สักกระเท้าได้แล้ว
อืม อืม
ช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว พอฉันนั่งสมาธิเมื่อก่อนจะพาเป็นเด็กจะภาวนาว่าสัมมาอรหังขอบคุณค่ะขอบคุณ
นะครับ ก็ เอามาไว้ให้คลายหนาวนะ
ท่านมา ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ก็ แทนคำขอบคุณ แทน FC
ค่ะ
สายบุญสุรินทร์ทีวีทุกๆท่านครับป้าครับ
ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณท่านผู้
ผมภาพนิ่ง
ชมด้วยที่ติดตาม
เขาอยากฟังเรื่องราว
ค่ะ
ที่ป้าดีเล่าให้ฟัง
ค่ะแล้วจะละไอที่ว่าเมื่อถึงเวลาจะเชิญที่สวนสมุนไพรแล้ว
มาก
มีโอกาสจะพาไปเที่ยวที่ป่าให้เห็นสิ่งชีวิตจริงของในการเดิน และจะรู้ว่าชีวิตจริงนั้นเป็นยังไงความลำบากเป็นยังไง ไปเก็บจริงไหมเดินเท้าจริงไหมแล้วเราจะพบกันในการเดินเมื่อ ช่องว่าง ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ